ผมสวัสดีพี่น้องสวัสดี FC
เอ้าคุณอยู่นะเนี่ย
ช่องต้าวเบิร์ดสุภูทุกคน
ไอ้สาวน้อยไหม
ครับผม
มาอยู่
เดี๋ยวนี้เลยมันบ่ครับมื้อแลงเนี่ย
ฮะ
อยู่นี่มันบ่นี่มันบ่ร้านร่มบิน
แมนแมน
โอ้ยบักใหญ่เลย
ข่อยจำเจ้าได้แล้วข่อยจำเจ้าได้แล้ว เจ้าอยู่ไหนนะ
โอ้
อยู่ ไอ้วัดป่าสามัคคีเฮานะใช่ไหมใช่ไหม้
โอ ช่องต้าวเบิร์ดช่องต้าวเบิร์ดครับ ต้าวเบิร์ดนักดนตรีสาวน้อย
ยูทูบอะไรนะ
อะไรครับ
ยูทูบอะไร
YouTube ต้าวเบิร์ดนักดนตรีสาวน้อยครับ
ก้าวเบิร์ด
ต้าวเบิร์ด
ต้าวเบิร์ด
ครับ สูสีกันกับต้าวหยองแล้วครับ
เต้าหยองน่ะ
กำลังทยอยมาครับ กำลังทยอยมา มาถึงกันแล้ว ไปแรงพ่อกันครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป๊าดพื้นที่ละ100 เอเคอร์ครับ พูดนะ บักย่างไงเลย ลานล่มบิน ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมืองจังหวัด อุดรธานี น้อง โอ้แต่ว่าแดดบักคักเลย แดดบักย่างเผาเลยพี่น้องตอนนี้ เอาจริงๆก็มาฮอดแต่ดุนแล้วครับแต่ว่าไปหาจอดกินข้าวหาจอด พักไหมมันฮ้อน เราจะพากันไปหาหม่องพัก พากันไปอยู่ว่าสิไปวัดบ้านเหลื่อมหมดครับไปอยู่วัดพุ่นละ แต่ว่าขันทีมงานมาอยู่นี่เนี่ยคือสิบ่มีหม่องอยู่แล้วครับคันแม่นทีมงานพากันมาเนี่ย บ่มีหม่องอยู่แท้เนี่ยคันรถบัสรถอันนี้มามีแต่ย่างลงทง ย่างลงทงพูดแหละครับผม มีแต่พุ่นแล้วย่างลงทงพุ่นแล้ว ย่างลงทงก็โอ้ยบ่เป็นตาอยู่ดอกฮ้อน เป็นตาลีตวนชาติ เอ้าคือว่าแหละแต่ว่าชีวิตหมอลำเราก็ต้องสู้ สู้เพื่อครอบครัวผู้อยู่ทางหลังสู้เพื่อ FC สู้เพื่อความอยู่รอดของเจ้าของแต่ละคน ความยากความลำบากก็แลกมาด้วย อิหยังก็บ่แม่นตั่วอัน เงินคำกำแก้วก็ต้องยากมาด้วย แรงกาย แรงใจแรงความยากลำบาก บ่มีอิหยังได้มาง่ายง่าย เพิ่นสิตั้งเวทีอยู่ทางใดน้อ รถครัวคือนำหลังข้อยมาอยู่บ่จักทางบ่ รถครัวก็มาอยู่ครับบางอย่างนี่ขี่นำหลังต้าวเบิร์ดมาอยู่ เอามื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเอามื้อนี้วันที่1แล้วนี่ มื้อนี้วันที่1โอ้ยลืม ช่วงหลังมา ต้องประทานโทษประทานอภัยพี่น้องหลายๆช่วงหลังมาหาเทื่อบ่ได้ขายบัตรซอยวงครับเพราะว่าลืมแล้วก็ถึงเฮายากเฮา มันหลายอย่างนะครับ เอาพี่น้องอย่าลืมฝากซื้อบัตรซื้อตั๋ว360บ่5มื้อ เริ่มตั้งแต่ มื้อนี้เป็นใต้ปนครับจนไปฮอดวันที่5 5 มื้อเต็มๆ5 มื้อรวด ในราคา360บาท ไลฟ์สด สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสาวน้อยลำเพลิน อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งปะทะป๋อมแปม ปะทะพ่อโจเนี่ย เอ้ยแต่สามคนนี้ก็พอแฮงแล้วครับ สนุกเบิ่งแล้ว คุ้มเป็นคุ้มแล้ว เอาซื่อๆเอาเว้าง่ายๆที่คันเว้าแบบบ่ได้ย้องเจ้าของเนาะก็คือเข้ามาเบิ่งต้าวเบิร์ดนี่ก็พอแฮงแล้วครับ บู๊ยว่าซั่นเถาะไป ช่วงนี้ร่างกายเริ่มแข็งแรงครับเริ่มอยากเว้าหลายแล้วพี่น้อง เริ่มอยากเว้าหลายแล้ว โอ๊ยแต่ว่าร้อน ร้อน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 เอ้า เราก็สิไปหาหม้องอยู่ หม้องเซานี่แหละครับสนามมื้อแลงนี่ บักใหญ่เลย ออกมากับอาจารย์ลิง กับพี่ใหญ่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย แสดงว่ารถครัวนี่หลงยานี่ ยาเรียนน้ำด่างอยู่ แต่ว่าก็ สงสัยเลี้ยวไปทางอื่น
เป็นไงครับสถานที่มื้อนี้
บักใหญ่เลย แต่ว่าจักสิหันหน้าไปไส
เริ่มโล่งดีแล้วเนาะ
อีนายบางอย่างนี่ว่าข้อยจำเจ้าได้อยู่ว่าซั่นอีนายบางอย่างนี่ว่า
เดี๋ยวนี้เรายังใส่เหรอ
เราไปเข้าห้องน้ำบ่หรือไปไส
จำได้ว่าเป็นมือเบียด
แม่นเราว่าจำได้ว่าทีมงานสาวน้อยแล้วว่า แล้วบ่รู้จักมึงสิดอกแต่ว่าเราว่าเราเคยเห็นหน้าเขาอยู่สาวน้อยแล้วว่า สิจำบ่ได้จั่งใดข้อยตัวใหญ่กว่าหมู่
โอ้ตะกี้เบิดอย่างเดียวเนาะตะกี้เนาะโคตรรอ
แม่นอยู่บ่
แม่น
แต่เขามาอยู่ใหม่ดี
แม่น ไอ้เบิร์ดก็บ่ใส่แว่น
อันใดก็
ใส่แว่นแห่งรอเดีย
ใส่อยู่แต่ว่า มันรักษาบ่กุ้มแหม
มันแตกบ่ครับ
ใส่ได้บ่โดน เทิงแตกเทิงลายแหล้ว
แม่ค่ะคือสิเตรียมมาผมว่า
ใหญ่ ใหญ่พี่ใหญ่
มื้อแลง
เพียบแล้ว พี่น้อง
ขออย่างเดียวฝนอย่าตกก็พอว่ะ
พี่น้องเมืองอุดรสนุกเบิ่งเนาะ เดินบ่ใหญ่หม้องจอดรถบ่ต้องห่วงเลย
แม่นครับ
จอดได้เป็นร้อยอยู่นี่
ขอแค่อย่างเดียวอย่าฝนบ่ตกว่ะ
แต่ว่าวัดสิอยู่ทางใดวัดต้องอยู่ ข้างหลัง วัดต้องอยู่พี่เนาะ จั่งใดอันนี้มันก็สิห้อง ห้องก็ซ้ำมันอยู่ใกล้ๆบ่ได้คัด อันนี้ไว้ ใกล้ๆเองดอกบ่ได้ขี้แฮง เนี่ยมันมองห้องแล้ว วัดขี่รถหาวัดพี่น้อง หาหม้องพักต่อบัดนี้ โอ้ยนี่ไหม เป็นตาหลิ้นคักวะ แสดงว่าเฮ็ดแล้วใหม่ๆเด้นี่ คลองผันน้ำชลประทาน โอ้ยเย็นแต่อยู่เทิงรถนี่ล่ะ ถามกันนะ ถามลงไปถามมันด้วยครับ
มาจังไดครับ
วัดไปทางใด ซื้ออั่นสปอนเซอร์ขึ้นมานำแหน่ใส่ละเงินสปอนเซอร์จักสองขวดนะ เอา เอาพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับราคา360 บาท 5 มื้อ เขามาเบิ่งอั่น ขุนลางปะทะต้าวเบิร์ดครับ ขุนลางปะทะต้าวเบิร์ด5 มื้อรวด ฝากเพจต้าวเบิร์ดนำครับทาง Facebook ท้ายคลิปมีวิดีโอให้เบิ่งครับอย่าฟ้าวกดออก ขอบคุณสวัสดีครับ ฝากช่องนี้เด้อครับพี่น้อง ช่องต้าวเบิร์ดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เป็นช่องทางทางเพจทาง Facebook พี่น้อง พี่น้องเข้าไปที่ Facebook พิมพ์ค้นหาเทิงๆหัวครับ พิมพ์คำว่าต้าวเบิร์ดลำเพลิน Official เด้อพี่น้องฝากอีกช่องทางหนึ่งครับในการเบิ่งคลิป เบิ่งไลฟ์สดต่างๆของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางอาจารย์นักดนตรีทีมงานต่างๆบรรยากาศภายในงาน หรือว่า FC น้องอิงครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับผม